สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแสง ได้ดำเนินการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ประจำปี พ.ศ. 2567 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.เครือข่าย หมู่ที่ 2 บ้านท่าไม้ ตำบลท่าไม้ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ โดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยโทอุทิศคงรอด นายอำเภอชุมแสงเป็นประธานเปิดงาน วัตถุประสงค์ในการจัดงาน 1. เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้รับทราบเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ ช่องทางการตลาด ข้อมูลข่าวสาร การเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ 2. เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเกษตรกรในการพัฒนากิจกรรมการเกษตรของพื้นที่ 3. เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรด้วยกันเอง รวมทั้งนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขา การจัดงาน Field Day ในครั้งนี้ เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพ โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย 4 ฐานการเรียนรู้ดังนี้ 1. ฐานการโรยกล้า วัสดุที่นำมาเพาะจะต้องเป็นแกลบที่มีคุณภาพ ไม่มีการปนเปื้อนน้ำมันและเชื้อรา ในการโรยวัสดุเพาะลงถาดจะใช้วัสดุเพาะปริมาณ 2 ใน 3 ของถาด ส่วนเมล็ดที่จะนำมาเพาะต้องแช่น้ำ 24 ชั่วโมง และพักไว้ 24 ชั่วโมง เมล็ดพันธุ์จะต้องไม่เปียกจนเกินไป เนื่องจากจะติดกับเครื่องโรยกล้า และพักไว้ประมาณ 1-2 วัน เพื่อให้ข้าวแทงหน่อก่อนนำไปวางในแปลงอนุบาล 2. ฐานการวางกล้า เมื่อข้าวในถาดงอกแล้ว ให้นำไปวางในแปลงอนุบาล ในช่วงอากาศไม่ร้อน แล้วใช้ผ้าสแลนคลุมไว้ 3-4 วัน และให้น้ำในแปลงอนุบาลอย่างสม่ำเสมอ 3. ฐานการดูแลรักษาและการจัดการแปลง ควบคุมวัชพืชโดยการรักษาระดับน้ำในแปลงไว้ประมาณ 20 วันหลังปักดำ มีการกำจัดวัชพืช 3 ครั้งดังนี้ ครั้งที่ 1 ข้าวอายุ 30-45 วัน ครั้งที่ 2 ช่วงข้าวออกรวง ครั้งที่ 3 รวงข้าวเริ่มมีสีเหลือง 4. ฐานการคัดเมล็ดพันธุ์และการบรรจุภัณฑ์ การผลิตเมล็ดพันธุ์จะต้องนำเมล็ดพันธุ์ที่เก็บเกี่ยวมาลดความชื้น พักเมล็ดพันธุ์ ตรวจสอบอัตราการงอก และทำการคัดแยกสิ่งเจือปนก่อนนำมาบรรจุถุงเพื่อจำหน่าย นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกอบด้วย 1. สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครสวรรค์ 2. สถานีพัฒนาที่ดินนครสวรรค์ 3. ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครสวรรค์ 4. สำนักงานประมงอำเภอชุมแสง และ 5. สำนักงานปศุสัตว์อำเภอชุมแสง สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแสง ได้ดำเนินการจัดนิทรรศการรณรงค์การหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร พร้อมแนวทางการปรับเปลี่ยนและทดแทนการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร